สวัสดีครับ วันนี้ก็ หาของมานำเสนออีกแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นไมค์เกี่ยวหูแบบสั้นนะครับ ก็คือแบบสั้นเนี่ยมันก็จะคล้องหน้าเราแบบนี้เลยนะ ผมว่ามันโอเคอยู่ แต่ถ้าได้ยินเสียงฟอดแฟดฟอดแฟดนิดหน่อยมันมาจากอุปกรณ์ส่ง wireless ของผมมันเป็นแบบ ธรรมดาธรรมดานะครับ เราไม่ได้ใช้ของแพงมากหรือเป็นคลื่นดิจิตอลที่สะอาดนะครับ แล้วก็ มันก็เลยมีเสียงฟึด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 ก็คือแบบนั่นแหละมันเป็นปกติของ เอ่อตัวดีอะไรวะ wireless microphone อยู่แล้วนะครับ ที่เป็นคลื่นอนาล็อกนะครับ ก็ให้ฟังโทนเสียงนะ เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้หลักร้อยหลักร้อยนะครับ ประมาณเจ็ดร้อยบาทนะครับ ก็คือใช้ ใช้ทำงานพวก อะไรนะ พวกรายการอะหรือว่าจะเป็นงานสัมมนาอะไรพวกนี้ที่แบบ เอ่อไมค์พวกนี้มันจะใช้แบบพวกไมค์หนีบปกเสื้อมันจะขึ้นมอนิเตอร์ไม่ได้นะมันจะชอบหอน ทีเนี้ยการเปลี่ยนมาใช้เป็นไมค์แบบ headset แบบเนี้ยมันก็จะช่วย ได้บ้างแหละ เพราะมันอยู่ใกล้ปากนะครับ การขึ้นมอนิเตอร์ขึ้นอะไรมันก็จะไม่ค่อยหอนนะ ในในเกมโชว์หรือรายการทีวี หรืออะไรพวกเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะใช้ง่ายกว่าอ่าหลายๆคนอาจจะเห็นนะในในในรายการทีวีของ ช่องต่างๆอะไรเงี้ยก็ก็ใช้แบบนี้กัน อันนี้ของเราไม่แพงนะ เอาไปใช้กับเอ่อ wireless หรือ belt ที่เรามีอยู่ก็ได้นะครับ หรือถ้าแนะนำก็จะเป็นของพวก Pro Plus สองสองสองอะไรเงี้ยก็ราคาแบบพันกว่าบาทก็ซื้อแบบหัวของ Sennheiser ได้นะครับ มันมีหัวหัวสาม pin ก็มีแล้วก็หัวสี่ pin ก็ อาจจะต้องสั่ง custom มานะครับ ก็ราคา ราคาเดียวกันหมดเลยเนาะ ประมาณนี้เสียงก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่หูฟังนิดหน่อยฮัลโหล อันนี้ใส่หูฟังนะครับ เสียงดังมาก เอ่อผมจะทำการ low cut อันนี้ low cut นะ มันก็จะแบนนิดนึง แต่ว่าจริงๆ ผมชอบนะ low low cut เข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นเสียงเหมือนไมค์คลิปปกติเลย ยังไม่ได้ อี คิว เลยนะ ก็เป็นแบบ เอ่อธรรมดามากๆนะครับ ตอนนี้ผมจะลองเอ่อปล่อย low cut ออก อันนี้ปล่อยออกนะครับ ก็เป็นโทนปกติของมัน ซึ่งโอเคอยู่ มันก็ไม่ได้มีเบสอะไรเยอะแยะ ซึ่งเป็นโทนพูดเนี่ยแหละนะครับ ถ้าให้มันหนาก็เนี่ยเราก็จะ อี คิว ให้มันหนาแบบนี้ อันนี้ก็ทำ อี คิว ให้มันบาง อันนี้ทำ อี คิว ให้มันแหลม มันก็แหลมเกินเนาะ แต่ว่าผมว่าแฟตอย่างเงี้ยคือ พอดี แต่ว่าถ้าเกิดเสียง noise มันเยอะก็เอาแหลมลง ประมาณนี้มันก็จะทึบๆลงหน่อย ทึบมากละตอนนี้ อันนี้ก็โอเคโอเค ประมาณ อ่ะ ผมชอบแฟลตอะ ปล่อยๆมันไปเลยก็ได้นะครับ คือโทนนี้เดี๋ยวยังไงผมจะส่งไป demo ที่รายการทีวีที่เชื่อถือได้นะ ว่าแบบว่า เฮ้ยเขาใช้โอเคไหมนะครับ ถ้าถ้าเขาใช้โอเคเทียบกับของที่เขา มีอยู่นะครับ ก็ได้ขายดีเลยล่ะตัวนี้แน่ๆนะ คือผมใช้อยู่เหมือนกัน ปกติผมจะใช้ไมค์พวก Saramonic พวกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ว่า บางทีอ่ะมันมันไม่ได้ตอบโจทย์ผมขนาดนั้นเนาะคือแบบ บางทีมันก็ยังมีอาการรับเสียงรบกวน ข้างๆบ้านมาบ้าง ไม่ว่ามันจะมีไม่ว่ามันจะมี noise reduction ในตัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ พวกพวกไมค์ Saramonic อะบางบางทีมันขึ้นมอนิเตอร์ขึ้นอะไรไม่ได้เนาะเราอยากได้ feel feel อะบางทีเราก็แบบมีเปิดเพลงที่สตูดิโอเราอย่างเงี้ยเปิดเพลงหรือว่า คือถ้าเป็นพวกงานเลี้ยงงานสัมมนาที่แบบประธานต้องใช้หรือ เขาเรียกว่าอะไรนะ อย่างประชุมผู้ถือหุ้นตลาดหลักทรัพย์ ผมก็ว่าใช้ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยใช้ได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วการการที่จะขึ้นมอนิเตอร์ให้คนในห้องได้ยินด้วย เสียงมันว้องแน่นอน ถ้าถ้ามีการใช้ไมค์คลิปนะ บางบางที่เขาก็ใช้เป็นไมค์ก้านใช่ไหม ตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ย อืม ประมาณนั้น จริงจริงๆอ่ะ บริษัทใหญ่ๆอ่ะก็ก็ควรที่จะมีไมค์ประเภทนี้ เอาไว้นะ ผมคิดว่านะ อันนี้เขาก็ส่งมาให้ผมทดลองเนาะ อืม ประมาณนี้นะครับ ก็ ดูดีเลยประมาณเท่าไหร่อ่ะเจ็ดแปดร้อยมั้ง อืม เสียงใช้ได้นะ คือถ้าเป็นแบบ ลุคด้วยนะ มันมันเป็นลุคที่แบบว่าเหมือนแบบคนมีความรู้หรือว่าไม่ว่าเราจะแบบเปิดตัวสินค้าอะไรเงี้ย ก็ใช้เป็นไมค์แบบเนี้ย เหมือนพวกสตีฟจ็อบส์อ่ะ เออ เขาก็จะใช้ไมค์แบบเนี้ยให้มันดู smart ดูแบบ ดูเป็นคนมีความรู้ ถ้าถ้าเป็นไมค์คลิปซ่อนไว้มันก็ซ่อนได้จริงๆอ่ะ มันก็ซ่อนได้แต่ว่า มันไม่ได้ใกล้ปากไง เวลาขึ้นมอนิเตอร์มันก็จะมีอาการหอน อืม เยอะกว่านะครับ ตัวนี้ช่วยได้ ช่วยได้เยอะเลย แต่ว่ามันก็จะวุ่นวายกับท่านประธานหน่อย ถ้าเขาใส่สูทมามันก็โอเค ถ้าเขาไม่ได้ใส่สูทมันต้องล้วงเสื้อเข้าไปข้างหลัง อย่างเงี้ย ก็ก็ติดตั้งยากนิดนึง แล้วก็ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ มันก็ต้องถึงเนื้อถึงตัว แบบหมายถึงว่าตัว technician ตัวอะไรเงี้ยเขาก็ต้องเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับ คนใหญ่คนโตบ้างนะ แต่ผมชอบติดนะ ผมชอบติดไมค์อันนี้มากๆ เพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันทำงานง่ายอะโทนเสียงโทนอะไรมันก็ โอเคนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นคลื่น ยู เอช เอฟ ด้วย แต่ผมใช้เฉพาะในสตูดิโอนะ ถ้าถ้าไปใช้กับ vlog ไปใช้กับอะไรอย่างนี้ คิดว่า คิดว่า <laughs> ไม่ไม่น่าเหมาะกับภาพลักษณ์เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเออถ้าถ้าเกิดเป็นงานสอนงานงาน content creator เกี่ยวกับ education การศึกษาเหมาะมากนะครับ เหมาะมาก ไมค์ตัวนี้ก็คือได้ได้ look smart อ่ะ อืม ก็สนใจนะ ก็มาลองที่ตึกได้นะ ที่ลาดพร้าววังหิน เออ แถวแถวเนี่ยแหละร้านฟูมูลใกล้ๆเลยนะครับ ฟูมูลดังอยู่แล้วเนาะ พิมพ์ก็เจอ นะครับ มาก็เห็น แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือเอ่อ บี ที เอส พระโขนงนะครับ ห้าง Summer Hill ชั้นสาม นะครับ อย่าลืมบอกว่าติดต่อแชมป์นะ ที่ reception โอเคครับ อ่ะ ฟังเสียงแล้วดูเป็นยังไง ดูน่า น่าจะซื้อไว้ใช้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดู บางทีอ่ะ มันก็จะมีบางคนที่แบบเขาเขาต้องการลำโพงพกพาลำโพงแบตเตอรี่อ่ะ แล้ว เสียบแล้วก็แบบเหมือนพา พาคณะ มาดูงานอะไรอย่างเงี้ย เขามาดู เออ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรถ้าเกิดไปใช้ไมค์คลิปอะหอนนะครับ อยู่ใกล้ลำโพงยังไงก็หอนตัวนี้ช่วยอัดได้นิดหน่อย ถ้าเซียนๆหน่อยก็ทำได้ดังมากพอสมควรนะครับ อืม ดูดีเลย ผมว่ามันสั้นดี ผมเคยซื้อของ เจ ที เอส อะไรเงี้ยก็เสียงดีนะ แต่มันยาวไปนิดนึง แล้วก็แบบเหมือนพี่ชายผมให้โจทย์มาว่า เฮ้ยแชมป์ลองลองไปหาดูดิว่าว่าเถ้าแก่มีอะไรขายบ้างอะหรือว่าแบบไป sourcing โรงงานดูหน่อยสิว่ามันมีตัวไหนที่พอได้ขายหรือว่ามันจะสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยเออผมก็เลยลองไปขอเถ้าแก่ดูว่าเถ้าเถ้าแก่มีตัวไหนบ้างอะไรเงี้ยก็เอามาทดลองว่าตัวนี้ก็พอได้นี่หว่า <laughs> ประมาณนี้ครับ ก็หมายถึงว่าพี่ๆที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะทำห้องประชุมหรือ ไอ ที นะแผนก ไอ ที ต่างๆ เข้าเข้ามาดูก็คือหลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้ว่ามันมีไมค์ประเภทนี้นะครับไมค์ลาวาเรียไมโครโฟนอ่ะมันมีหลายแบบมากๆเลย หรือว่าแบบจริงๆไมค์ทุกประเภทแหละที่เอามาใช้งานเกี่ยวกับงานสดทัศนูปกรณ์หรือเงี้ยมันก็มีหลายแบบอยู่แล้วนะครับ ตัว headset ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่จะต้องเลือกใช้กับงานเลี้ยงหรืองานอะไรที่มันจะต้องมีลำโพงปล่อยออกไปดังๆอะไรเงี้ยโดยโดยที่เราไม่ต้องถือไมค์อ่ะอ่าไออย่างนั้นเขาเรียกว่าเอ่อไมค์ headset นะครับ จริงๆเขาเรียกอีกอย่างนึงว่า Isomac หรือมั้ง Isomac มันเป็นยี่ห้อไมค์ตัวนี้ดังๆที่แบบแพงๆอ่ะเออแล้วเขาก็เรียกติดปากกันคล้ายๆแฟบคล้ายๆมาม่าอะไรแบบนี้นะมั้ง